เออนั่นแหละพี่ลง ลงนี่
เนี่ยลายนั้นน่ะลายตรงพี่นาฏอ่ะ
เนี่ยมาเนี่ย
ไปเดี๋ยวผมมากองให้
โอ้มือหลุด เอาใหม่เอาใหม่
ลงนะลงนะลงก่อนนะ
ไปรับไปนี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวรอที่พื้นนี่อีกพักเลยเนี่ยดูแล้วอ่ะ มาแล้วเขามาแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวเนมไปรับแล้ว เดี๋ยวพาให้ทีมพาลงลุยน้ำสนามใหญ่
ลงก่อนลงก่อน
เอาไงลงตรงไหนตรงนี้มีหลุม
อย่าทิ้งฝาดเลยทีม
มันแค่แถไง
เออมันแค่แผลว่ะ
มันเฉียงหน่อย
พี่ยังไม่ต้องคล่อมยังไม่ต้องคล่อมพี่นั่งยกล้อลงนี่
เบรกไว้นะเบรกล้อหลัง ได้ยัง ไหล มาก็เดือดตรงนี้เนี่ย
เมื่อกี้มันตกตรงนี้
ใช่มันชูดไม่ได้ ไม่งั้นก็มาตั้งหลักนี้เลยก็ได้พี่เนี่ย ตรงนี้มีที่ตั้งหลัก ได้
เดี๋ยว
มาตรงนี้เลยพี่แล้วเดี๋ยวตั้งขาตั้งกลับรถเอา
ไหนอ่ะนี่เหรอ
นี่ก็ได้พี่ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว ยกไว้นะยังอย่าเพิ่งนั่งนะ อีกหน่อยอีกหน่อย ถอยหลังก่อนถอยหลังมาชูดก่อน อึ๊บ พอพี่ เกียร์หนึ่งพี่เกียร์หนึ่ง
มีส่งอย่างนั้นด้วยเหรอ
เอายัง
ทำเจ็ตสกีเลยว่ะ ขวาล้อไป เยี่ยม ไปเจ
เดี๋ยวผมไปรอข้างหน้า
มันไม่เอาเลยเหรอ กลับมา